สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ วันนี้มาอัปเดตบ่อจิ้งหรีดกำลังเริ่มติดปีกเปอร์เซ็นต์สูงแล้วค่ะเพื่อนๆ รุ่นรุ่นนี้สามารถลองไข่ทำพันธุ์ได้ แต่ว่าถ้าจะจับขายยัง อันนี้จะเลี้ยงต่อให้สักประมาณ สี่ห้า วันก่อน ดูเปอร์เซ็นต์ของตัวคัดไซส์ที่กำลังเร่งขุนตัวเองให้ทันกับพี่ๆเขา ให้โอกาสให้เขาได้โตนะ ส่วนตัวเมียเริ่มหาที่วางไข่ค่ะ ช่วงนี้ให้ระวังในที่ชื้นๆ ภายในบ่ออย่าให้มีที่ชื้นชนะเพื่อนๆ หัวอาหารเองถ้ามีความชื้นก็ไข่ ถาดน้ำเองถ้าเริ่มแห้งก็จะไปวางไข่ พืชผักที่เราเคยให้ ถ้ามีความชื้นก็วางไข่ ตอนนี้ให้ระวังให้ดี ส่วนการลองไข่ทำพันธุ์ให้เพื่อนเช็คว่าบ่อไหนที่แข็งแรงนะคะ การที่เราคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ก่อนที่จะนำไปเลี้ยงมันจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์การตายได้ บ่อไหนที่รู้สึกว่าพ่อแม่พันธุ์เริ่มอ่อนแอเปอร์เซ็นต์ตายเริ่มสูง อย่าลองไข่ทำพันธุ์ค่ะ ให้เลือกบ่อที่พ่อแม่พันธุ์แข็งแรงนะ รุ่นลูกเขาก็จะแข็งแรงตาม พอแมลงแข็งแรงมันก็จะดูแลง่าย อ่า ประมาณนี้ นะคะ ให้ดูภาพโดยรวม ยังคงกินอาหารอยู่ อ่า แมลงที่เริ่มแก่จัดเต็มที่เนี่ยจะไม่ค่อยสนใจอาหารค่ะเพื่อน ก็จะเดินให้ควักเลย เดินทำไม เดินหาที่ที่จะวางไข่ อ่า เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของเขา ที่ที่กินกินกินอยู่นี่คือถั่วพูนะคะ ให้ได้ ถั่วพูมันไม่ค่อยมีความชื้นเท่าไหร่ ก็เลยอนุโลมให้ได้ แต่ถ้าพืชผักอื่นๆที่มีความชื้นสูงนะ เพื่อนอย่าเอาไปให้ เช่นผักบุ้งพวกนั้นน่ะ ข้างในมันจะมีอมน้ำหน่อยไงฮะ แมลงจะชอบไปวางไข่ ฟักทองอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าฝานออกมามันก็จะมีความชื้นก็จะไปวางไข่นะคะ ตอนนี้ให้เฝ้าระวัง ทานน้ำเองระวังอย่าให้แห้งมาก ถ้าเริ่มแห้งเนี่ยแมลงก็จะไปวางไข่ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องแมลงจะไปวางไข่ทิ้ง อ่า เราก็เราก็สังเกตว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเต็มวัยอะ เปอร์เซ็นต์สูงมากน้อยแค่ไหน คือโดยปกตินี่จะให้นับวัน นับจากวันที่เราเริ่มได้ยินเสียงแมลงร้องเนี่ยไปประมาณ แปดเก้า วัน นะ เราสามารถลองไข่ได้ หลังจากเราลองไข่ทำพันธุ์ ให้เราสังเกตต่อว่าไอ้ตัวค่าไซส์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในบ่อมันสูงแค่ไหน เนื่องจากว่าค่าไซส์บางทีมันต้องได้คัดออก ฉะนั้นเราควรคัดออกให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่มันจะเป็นเม็ดเงินกลับมาให้เราลงทุนใช้จ่ายภายในครัวเรือนเราได้ อ่า โดยรวมในบ่อนี้ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่แอบๆอยู่ตามแผงไข่อะค่ะ มันก็จะมี เนาะ บางทีเราเคาะออกมาเราถึงรู้ว่า อุ้ยค่าไซส์มันยังเยอะอยู่ ฉะนั้นให้ใจร่มๆนะคะ เลี้ยงยาวๆขึ้น เราก็คอยสังเกตว่า เออ เปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องอาศัยที่ การ การเลี้ยง การทำ การสังเกตอยู่บ่อยๆอะค่ะ เพื่อนๆ แล้วมันจะจับสังเกตได้ แล้วก็โดยปกติเกณฑ์ง่ายๆสำหรับคนใหม่นี่ก็จะให้นับวัน นับจากวันที่เขาเริ่มได้ยินเสียงร้องเนี่ย แปดเก้า วันลองไข่ หลังจากนั้นก็ดูประมาณ สามสิบ วัน ถ้าเปอร์เซ็นต์ค่าไซส์น้อยลงละ ก็ค่อยจับ นะ ประมาณเนี้ย แล้วก็เราก็คอยสังเกตว่า เอ้ย รอบที่แล้วจับประมาณนี้ แมลงมันสมบูรณ์ประมาณนี้ รอบหน้า เราก็เทียบ เทียบตามประสบการณ์เราอะค่ะ แล้วเราจะสามารถดูแมลงออกได้ง่ายๆนะคะ